สวัสดีจ้า
ค่ะ
มาแล้ว โอ้โห นะครับก็สวัสดีนะครับสู่รายการโอดราม่านะครับ EP ที่ 4 แล้วนะวันนี้ก็พิเศษมากนะครับ
ค่ะ
ผม chaintana และ
อ้ำอะค่ะ <laughs> ไม่ใช
โอ้โห่
โฟค่ะ
เอาพี่อ้ำอธิชาติสวัสดีครับ
อุ้ย เป็นอ้ำพัชราภา
อ๋อพี่โฟนะ วันนี้ก็ได้พี่โฟนะครับมาเป็นพิธีกรรับเชิญนะฮะแล้วก็อาจจะอยู่กับเราหลายๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
week นะ ถ้าเกิดว่าทุกคนน่ารักนะครับ <laughs> ก็ย้อนรอยนิดนึงสำหรับEP ที่ 4 แล้ว EP แรกเนี่ยเราก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพริตตี้เรื่องอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่ว่า week
ฉันดูไงฉันดู
ดูใช่ไหม
ส่องหน้าอก
โอ้เป็นไง
ทำไมจะไม่ได้ดูเราก็เลยลองมาส่องตัวเองบ้างอ้าวโทรศัพท์หล่นไปเลย
นะก็ week นี้ week ที่ 4 แล้วนะครับเน้นย้ำกติกานะฮะทุก
อืม
5 นาที เราจะมีการแจกเงิน
อืม
1,000 บาทนะครับ วันนี้นี่เพิ่มกติกานิดนึงก็คือคอมเมนต์เลขบัญชีมาเลยนะปกติเนี่ยเราจะให้แบบว่ากดแชร์ใช่ไหมแล้วก็เม้นต์อะไรก็ได้
ค่ะ อืม
พอเราจิ้มโดนปุ๊บแจกเงิน 1,000 เนี่ยบางคนตื่นเต้นไงเป็นลมล้มช็อกไม่ได้ส่งเลขบัญชีมาก็ไม่ได้โอน
อืม แก1,000นี่ช็อกแล้วใช่ไหม
เอ้ยช็
แล้วถ้าเกิดได้ของรางวัลตอนท้ายรายการไม่ช็อกหนักเหรอ
อกมากเพราะวันนี้นะครับรางวัลที่เราแจกนะฮะเริ่มจากนี่เลยน้องโฟนี่หยิบขึ้นมาดูหน่อย
เออ นาฬิกา
วันนี้เบรก2เนี่ยเราแจกนาฬิกา G-Shock เรือนนี้นะครับนี่เลยรุ่นอะไรไม่รู้ Tricolor นะฮะ3สีนี่ Tricolor Series นะฮะ เดี๋ยววันนี้แจกแน่นอนแล้วก็มีกระเป๋าอามานี่ด้วยนี่กระเป๋าอเนกประสงค์อามานี่นะครับรวมถึงตุ๊กตาตัวนี้เอากลับบ้านไปเลยนี่แล้วคุณม้าเนี่ยตัวละกี่พันก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ที่ตั้งบอกเวลาเราอยู่ตรงนี้ครับสปอนเซอร์รายใหญ่ฮะ iPad mini แจกฟรี1เครื่องช่วงท้ายรายการด้วย นะแต่ว่าวันนี้นะครับหัวข้อที่เราเปิดไปโฟ
ค่ะ
นะเป็นคำถามที่หลายคนเนี่ยอาจจะนึกคำตอบไม่ออก
หรอนี่เราก็ยังนึกไม่ออกเลย
นึกไม่ออกใช่ไหมเพราะยังไม่ได้ถามไงแฮ่อ้าวคำถามเนี่ยสำหรับสไลด์นี้เราเปิดไว้ว่าบ้าน300ล้าน
อ๋อ
มันเป็นยังไง
บ้าน300 ล้านมันเป็นยังไง
โฟเพิ่งซื้อบ้านใหม่เนี่ย มีอะไรบ้าง
โอ๊ย ก็มีปกติอะค่ะมีเยอะก็ไม่ได้ค่ะ
มีห้องโถง
ก็มีห้องรับแขกมีครัวใช่ไหมมีห้องนอนหกห้องเหรอ มีเจ็ดห้องน้ำอะ
ห้อง 7ห้องน้ำ
<laughs> เยอะไปไหนก็ไม่รู้
แต่อันนี้ก็คือแบบว่าอย่างของผมเนี่ยบ้านที่ซื้อสมัยเป็น Nice to Meet You อ่ะ10 ปีที่แล้วอ่ะ6ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
เล็กมากเล็กประมาณ64ตารางเองจะมีแค่ห้องนอนแม่ห้องนอนผมแล้วก็ห้องโถง
อืม อืม
แล้วก็มีห้องพัก
ค่ะ
แค่นี้เลยแต่ว่ากระแดกไง
ก็ได้
ทำบ่อปลาคาร์ฟเพราะว่าบ้าฮวงจุ้ยมาก
เออ แรดไงแรดอืม
<laughs> ทำบ่อปลาคาร์ฟปุ้งเข้าไปก็เลยแบบมีหลายอย่างมากขึ้นแต่รวมๆแล้วเนี่ยก็แค่6ล้านกว่าบาทเอง7ล้าน
อืม อืม บ้านหลังละ300 ล้านมีสระว่ายน้ำสัก10สระดีไหม
มันก็ไม่คุ้มนะ
ใช่เหรอคิดอยู่สัก 300ล้านไม่มีอะไรวะ
นะเอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เรารวบยอดแจกเงินก่อนเลยนะ
โอ้แจกเงินแจกกันเลยเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูบ้าน300ล้านสดๆตอนนี้นะ 20:10 น.เนี่ยจะขับรถออกไปดูบ้านสดๆเลยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับตอนนี้แจกเงิน
ค่ะ
1,000 บาทก่อนมาตอนนี้
ขอบคุณค่ะ อ้าว
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
นี่หันไปทางซ้าย ตอนนี้นะครับต้อนรับคนดูเนี่ยจะแตะพันแล้วนะฮะโอ้นี่บอกเลขบัญชีกันสนุกสนานเลยว่ะ
โทษที แกฉันพิมพ์ไปบอกเลขฉันตอนนี้ได้ไหม
เอาเด็ก
ทันไหม
อ่ะอย่างนี้เลยเน้นย้ำกติกานะครับต้องกดแชร์โพสต์นี้ก่อนนะฮะกดแชร์โพสต์นี้เนี่ยแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้รวมถึงต้องมีเลขบัญชีมาด้วย
ค่ะ แต่อยากให้เมนถ้าเกิดอยากได้แบบให้เราจิ้มเลยต้องเมนว่าแบบพี่โฟสวยพี่โฟน่ารักแล้วก็พร้อมเลขบัญชีอันนี้หันไปจิ้มเลยนะ
อ่ะอย่างนั้นเลยนะ
เอาอย่างนั้นเลย
อ่ะได้แล้วแต่
รายการไม่ต้องพูดถึง
ไม่เป็นไรยังไงเบรกแรกเนี่ยเราไม่ได้นับถอยหลังอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกเราไม่สะดวกแจกไง
อืม ค่ะ
นะเพราะต้องขับรถด้วยอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้โฟจิ้มเลยเนี่ยเลือกไปเลยเอาตามสบายเลยอยากจิ้มใครจิ้มให้2คนเลยคนละพัน
อุ้ยใจดีไปอีกใจดีไปอีก
สองคนเลย เดี๋ยวเตรียมโอนเลยนะครับแต่ว่าอย่าลืมกติกานะต้องกดแชร์ด้วยนะ
เอาใครดีอ่ะ
ไม่แชร์ไม่ให้นะฮะ อาจจะกดแล้วบอกด้วยนะเพราะว่า
นี่แกให้เลขบัญชีมาแล้วก็บอกว่าชอบโป
ใคร ชอบโป เอาไปเลยครับณัฐ
เอาไปเลยเอาไปเลยบอกชอบโปเอาไปเลย
พันธ์สุขศรีการครับ
เอาไปเลย
เดี๋ยวให้ทีมงานตรวจนิดนึงว่ากดแชร์หรือเปล่าถ้ากดแชร์นี่เต็มตัวรับเงิน 1,000 บาทได้เลยนะครับเดี๋ยวอีก1,000สักครู่หนึ่งให้เวลา30 วิแล้วกัน
ให้อีกนิดนึงให้มันรันขึ้นมาอีกหน่อยนึงก่อน
ให้เวลาไปเรียกเพื่อนๆนะบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยนอกจากเดี๋ยวเราจะพาโฟไปดูบ้าน300 ล้านว่ามีอะไรบ้างแล้ว
ค่ะ
เบรก2เราจะเล่นเกมกัน
เล่นเก็บดีชอบ
นะเล่นเกมย้ำเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแจกสิ่งนี้นะฮะนาฬิกา G-Shock นะครับกระเป๋าอาร์มานี่นะฮะแล้วก็ตุ๊กตานิโรคุมะนะครับในช่วงเบรก2เนี่ยไม่เกิน15 นาทีเดี๋ยวได้แจกแล้วอะไร
แกทุกคนแบบโฟสวยอะโฟน่ารักน้องโฟ
ภูมิใจไหม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี่มึง
ว้าย นั่นอะไร
อะไรพี่โฟ นี่คืออะไรเนี่ย ขึ้นรูปพี่โฟเลยอ่ะนี่คือผลงานชิ้นไหน
ล่าสุดฉันเล่น MV ดาเอโนฟิน
ล่าสุดอ๋อของพี่ดาของพี่ดาแชร์ไหมแชร์ด้วยไงเอา 1,000 บาทไปเล
เอาไปแล้ว
ย
เห็นไหมฉันบอกแล้วเมนอะไรที่สะดุดตาพี่นะ
นะครับ
พอสะดุดปุ๊บชี้เลย
ยินดีด้วยนะกับคุณปุ๊กจังนะครับอยู่โรงเรียนบางประกอบวิทยาคมนะฮะ 1,000 บาทเดี๋ยวโอนให้เลย
แกดูดิ พี่โฟจิ้มหนูหน่อยพี่โฟสวย พี่โฟสวย
อ้าวเอาอย่างนี้เพื่อความยุติธรรมหลับตาก่อน10 วิแล้วหันไปจิ้ม
เดี๋ยวขอหลับตานะ
เอามา10 9อย่าลืมกดแชร์นะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 จิ้มเลยจิ้มใครครับใครครับปาริชาติครับพี่เชนปาริชาติเอาไม่บอกธนาคารมาลูก
ไม่หันไปมองกัน 3 2 1 ไม่เป็นไรดูก่อนว่าเขากดแชร์หรือเปล่า
ไม่เป็นไร ดูก่อนกดแชร์เปล่าแล้วไปคอมเมนต์ถามนะ
เนี่ย ชอบพี่โฟมากเลยสวยน่ารัก ดีดิรัก amado รักพี่โฟ <laughs> รัก amado ไม่รักพี่เชนแล้วนะรักพี่โฟ
ตายแล้วตายแล้วนี่ตกกระป๋องเลยมาวันเดียวโอ
ชอบถูกใจ
้ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับถ้าเกิดว่าน้องปาริชาติตะกี้นะครับได้กดแชร์เนี่ยก็เต็มตัวรับทันที 1,000 บาทแต่ตะกี้ไม่ได้บอก
ค่ะ
นี่ปรับโฟกัสหน่อยตะกี้ไม่ได้บอกบุ๊กแบงค์มานะเดี๋ยวต้องบอกด้วยว่าธนาคารไหนจะได้โอนไปถูกนะฮะกดแชร์ไหม
อืม
เอาแชร์ครับอีก 1,000 บาท
เย้
เรียบร้อยนะฮะ 2,000 บาทเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราแจกกันอาทิตย์ละหมื่นนะเพราะฉะนั้นเหลืออีก
ค่ะ
8,000 นะครับเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยกลับมาแจกแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะพาน้องโฟเนี่ยแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวนะครับขับรถนะฮะแล้วก็ไปดูบ้านหลังละ300 ล้านกันไปดูว่า300 ล้านมีอะไรบ้าง
ค่ะไปเลยค่ะ
นะครับ ไป ดูบ้านกัน นี่คือ
ไปค่ะไปดูบ้าน300 ล้านกันตื่นเต้นอ่ะ
เดี๋ยวอาเชิญคุณโฟนะครับ
อ้าวเหรอ เออเลิศ
เอาพี่ตุ้ยขึ้นมาด้วยกันเลยพี่ ไปเดี๋ยว หรือว่าโฟนั่งหน้าด้วยกัน
นั่งหน้าไงจะได้พูดฉันเนี่ยเชนไม่เคยให้นั่งข้างเลย
นั่งหน้าด้วยกันดีกว่า จะให้แบบว่า
เป็นที่ของซ่อไง นั่งทับเลย
มา โอเค นี่แหละสว่างสุดแล้ว
นี่ตื่นเต้นมากนะนี่ทำตัวว่าประหนึ่งว่า
เป็นซ่อ
เฮ้ยถ้าเกิดเรามีบ้าน300 ล้านเราจะทำตัวยังไง อันนี้เราจะไปทำให้เราชินก่อนเผื่อวันหนึ่งเราจะมีบ้าน300 ล้านจะได้ทำตัวถูก
ใช่ จะได้ดูว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรบ้าง
เออแล้วมันควรจะมีอะไรบ้างทำไมต้อง300 ล้านอ่ะ ไม่เข้าใจ
<laughs>
นี่10กว่าล้านนี่ทำงานขี้แทบแตกแล้วนะ
อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆออฟฟิศ
แล้วเป็นบ้านใครอะพูดา
เป็นบ้าน เขาเรียกอะไรเซเลบท่านหนึ่ง เซเลบท่านหนึ่งเดี๋ยวเราจะเฉลยตอนท้ายว่าเป็นบ้านใคร
อ้าวไม่นึกว่าจะให้แบบทายเข้ามาแล้วแจกเงินอีก
โอ้ วันนี้ก็แจกเยอะแล้ว
นึกว่าอะไร
นี่ตั้งแต่เทป1 2 3นี่แจกไปตก สัปดาห์ละ160,000โดยรวมๆอ่ะ
ไม่ใช่อัลมาโดใครจะทำได้
รวมกันนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า Morning Glory by 4 จะเอาเบรก3ไป แจก160,000
แกเป็นแจกดอกไม้ได้ปะวะ
เอาดิ
<laughs> เป็นของในส่วนของดอกไม้ ระหว่างนี้เงียบๆนะคะพอจะร้องเพลงให้ฟังก่อนหู
เลยขนลุกเลย
หูไม่เอาหรอกกลัวแก
นี่เป็นเซเว่นที่เอาไว้ฝากท้องพนักงาน
เออเปิดดิเปิดสาขาหนึ่งอยู่ข้างใน
<laughs> เปิดไปรษณีย์จ้า นี่
เฮ้ยความรู้สึกมันสัมผัสได้อะมันขลังอะ
300 ล้าน ดูจากรั้วก่อน
ดูจากความสูงของรั้ว
เราบีบแต่เอาเลยแล้วกัน
บ้าน่าเกลียดได้หรอ
ไม่ <laughs> รู้ได้ไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวไปกดกิ่งก่อน
เออเชนทุเรศมากเลยอะบีบแต่เรียกเจ้าของบ้าน300 ล้านอะ บ้านเลขที่6เหรอ บ้านเลขที่6เหรอ ต้องมีอะไรดีแน่เลยเลข6ฉันจะจำไว้นะคะ คนจะรวยเลข6ค่ะ เฮ้ยตื่นเต้นเฮ้ยประตูเปิดแล้ว
โอเค ซ่อตกใจส่งซ่อมารอข้างในแล้ว
โอ้โหโหย
<laughs> ไม่จะบอ
ก็ว่านางหายไปไหน
กว่าวันนี้นี่เข้ามาแบบไม่มีเจ้าของบ้านเลยนะ สิทธิพิเศษ จอดตรงนี้เลยล่ะ ไปพร้อมแล้วลุย มาเลยครับตอนนี้ก็อยู่ใน ส่วนบริเวณของที่จอดรถนะ คือตอนแรกเราก็ภูมิใจเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องรถก่อน ของเรานี่ก็ภูมิใจนะ
หน้าแดง
หน้าแดงนะฮะตรงนี้สว่างใช่ไหม
หน้าแดงเออ
ของผมเนี่ยที่เพิ่งถอยมานะเงินเก็บนะหมดไป4 ล้านกว่า
อืม
คันนี้ฮะเริ่มต้นด้วยคันนี้ก่อนนะครับประมาณ ผมว่าน่าจะ6 ล้านอ่ะ S Class อ่ะ S Class ตัวใหม่ล่าสุดอ่ะ
แกฉันบอกแล้ว เลข 6เขาเลข6หมดเลย
ฮะ <laughs> ทะเบียนเราอะไรก็ไม่รู้
อยากรวยต้องเลข6บอกแล้ว
ไปเริ่มจาก อะไรก่อนดีห้องโถงก่อนแล้วกันเนาะเวลาจะไปถ่ายอะไรก็ต้องเริ่มจากห้องโถงตรงนี้เป็นบริเวณ
หน้าบ้าน
หน้าบ้านนะคือจะบอกว่า ไอ้บ้านที่เราที่เชนซื้อตอนที่เป็นนายทุนอยู่อ่ะ
อืม
ก็กว้างประมาณโรงรถเขาเนี่ยแหละ
เออ เราคิดดู
<laughs> ได้ไหม
ได้สิได้ลงรถใหญ่มาก
เนาะ บ้านเก่าโฟชั้นล่างก็ประมาณ
อุ้ยอย่าบอกคนอื่นเขารู้ว่าเคยมาบ้านไอ้
เคยไปหน้าบ้าน มาโอ้นี่ทางเข้านะฮะ ดูแฉ่งที่จอดรถซะก่อน
เออ
อันนี้คือแฉ่งที่จอดรถ
นี่คือไฟที่จอดรถเหรอคะคือ
บริเวณนี้เนี่ยผมไป survey มาแล้วคือห้องคนแม่บ้าน
ห้องแม่บ้านอยากอยู่ห้องแม่บ้าน
ห้องแม่บ้านพ่อบ้านเนี่ยทั้งหมดเลย
เข้าได้ไหม
เอาแม่ส่องดูหน่อย
ขอดูหน่อยเถอะ
นี่โอ้โหมีทีวีให้ด้วยอ่ะ นี่คือห้อง
แก ห้องแม่บ้านทีวีใหญ่กว่าบ้านเราอีก
แต่เปิดไฟไม่เป็น แวบๆมาแล้วกันเนี่ยโอ้โห ดูทีวีกันอย่างนี้เลยนะ เป็นห้องโถงเรา เอามา อันนี้เป็นวอลเปเปอร์หินจริง
บ้านแล้วชอบจังเลยอ่ะหินอันเนี้ยได้อารมณ์อ่ะ
เนาะ
ในส่วนของ
เดินเดินเหมือนบ้านตัวเองเลยอ่ะอันนี้
น้ำตกของสวน
เป็นสวนเรามาถ่ายมุมนี้ได้ สวน ไม่รู้ว่าธีมอะไรแต่แบบร่มรื่นมากอ่ะ <laughs> แต่ของสะดุด ร่มรื่นมากดูฮะโอ้โหนี่คือถ้ากลางวันนี่คือสุดๆเลยนะ
ดีค่ะ
เนาะเหมือนเวลาแบบ
มองไปไกลๆแล้วแบบดีมากมันเหมือนไม่ได้มีแบบที่วิ่งรถผ่านเลยอะ มันยาวไปนู้นเลยอะ
สุดยอดอันนี้ก็นั่งรอได้เอามาดูในส่วนของ ห้องโถง <laughs> อย่าบังโป๊กสิ มา อุ้ยจะ ตัดระดับ โอเค อันนี้ห้องโถงนะครับ โอ้โหนี่
นี่แม่บ้านแม่บ้านเขานี่
อันนี้ไม่ใช่
ห้องแม่บ้านที่เราไปดูมาเมื่อกี้นี้แม่บ้านเขา เมื่อกี้มาเปิดประตูให้
อันนี้โต๊ะกินข้าวโอ้โหดูดิ โต๊ะกินข้าว
อันนี้ก็ตอนแรกก็บอกเออก็สวยดี
ตะกี้
ลื่น
เราสะสม300 ล้านเข้ามานี่เฉพาะที่จอดรถนี่ก็ค่าพื้นที่เนาะค่าสวนอีก
ใช่ แค่สวนแค่ไอหินตรงกำแพงนี่เหอะ
แล้วนี่จะบอกว่าบ้านสมัยใหม่อ่ะที่มันแพงอ่ะเพราะว่าเพดานมันสูงอย่างนี้และค่าก่อสร้างมันจะแพงเนี่ย
เพดานสูง
โอ้โหนี่ครับ
อุ้ยแกมันเยอะมาก
อันนี้ อะไรนกยูง
นั่นคือของจริงนะ
สตาร์ฟไว้
ดึกๆก็เดี๋ยวก็บิน
ตอนเที่ยงคืนพอดีใช่ไหม
เที่ยงคืน
อันนี้ เอาไว้นั่งดูทีวีเงี้ยเหรอ โอ้โห
แกเพิ่งจำลองก่อนว่าแบบเป็นบ้านตัวเอง
เอาตามสบายแล้วโปวันนี้มาเที่ยวบ้านเรา
ทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้
สวยงามเนาะ โอ้นี่อันนี้น่าจะประมาณ แตะร้อยยังแตะร้อยแล้วตั้งแต่เดินเข้ามา
โอ
รายละเอียดอันนี้ปลาทะเล
้
จำลอง เขาเรียกอะไรนะคลื่นแล้วก็ลมอ่ะของทะเลมันจะมีตัวพัดคลื่นอยู่ตรงนู้น
อ๋อเหรอจริงเหรอนี่โกหกปะเนี่ย
จริงจริงอันนี้ก็ปะการังเนี่ยอันนี้มีชีวิตหมดเลยนะที่เรืองแสง
รู้ค่ะไม่ได้โง่ <laughs> รู้ค่ะ
ไม่ใช่ของปลอมไง อันนี้ก็ส่วนของ ห้องโถงแล้ว มีอันนี้ทีเด็ด จริงๆข้างนอกเนี่ยดูแวบๆไหนก็ได้มันจะเป็นบ่อปลาแล้วก็ไว้นั่งหายใจอ่ะ
สวยปะ
เอาไว้นั่งหายใจ นี่มีโต๊ะมีอะไรอีกนะ
อืม
โหนี่อันนี้เริ่มจะ120 ล้านแล้วใกล้จะแตะ300แล้ว
นั่งชิลนั่งชิล
นั่งชิล ปิดมา ข้างบนนะแต่ข้างบนเราวันนี้เราไม่ขึ้นไปแล้วกันข้างบนนี่เป็นห้องพระ เห็นห้องพระไหมฮะ นะอันนี้ห้องพระ ห้องพระก็สวยงามแต่อันนี้ภูมิใจนำเสนอเหมือนบ้านตัวเองเลย
เออ
ตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมี
นี่
ฮะ จะไปอะไรเขา
เปล่าจะดู
อันนี้ห้องดูหนังโบห้องดูหนัง
ติดกล้องวงจรปิดข้างหลังเลย ห้องดูหนัง
ห้องดูหนัง
คนเราจำเป็นต้องมีห้องดูหนังปะ
เป็น theater
จำเป็น
นี่ theater โอ้โห อันนี้นะฮะเนี่ยไหนลองนั่งนี้อันนี้สมมุติเป็น SF ใช่ไหม
นี่เขาเอาเบาะลงหนังมาด้วยปะเนี่ย
ที่นั่งกับ1,400นะมันยืดขายังไงเนี่ย
แกไม่ใช่ฉันหงายเงิบไปเลยนะพิงพิงอยู่หงาย
ทำไม่เป็นแล้วเว้ย
เชนนี่ไงโอ้ซื้อบื้อ
ไหนอะ เฮ้ยไหนอะ
ข้างๆนี่
ข้างๆไหนวะ
ตรงนี้เนี่ยไม่เคยมีเบาะแพงๆเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้กับการที่เราจะรวย
อ๋อนี่โอ้เป็น 300 ล้านใช่ไหมโอ้โหนี่นั่งดูหนังอย่างนี้ได้เลยนะโอ้ดูดิ
เออ
จอจากส่วนตัวนะครับแล้วก็มีเครื่องคาราโอเกะเวลาแบบสมมุติโฟจะร้องเพลงใช่ไหม ก็มาซ้อมเสียงที่นี่ได้
ฮัลโหล
จะบอกว่าไมโครโฟนที่นี่อ่ะตัวละ200,000 กว่าบาทนะเคยเห็นไอเดียใช้ไหม
เคยเห็น
เดียก็ใช้เป็นแสนใช่ไหม
ป้าเราใช้ตัวละ30,000เอง
ของเราก็30,000ไมชัวร์แล้วก็อันนี้เผื่อว่า เขาเรียกนะหิวน้ำ
ค็อกเทลเล็กๆเลยทำนะโอ๊ยตายละน่ารักจังเลยอ่ะเข้ามาดูเหอะอยากดูว่าหมา
ค็อกเทล มีน้องหมาด้วยอ่ะ โอ้ยนี่มีไอ้นี่ด้วยอ่ะเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะ รุ่นพิเศษฮะ โอ้โห ไม่ได้ถือไม่ได้เดี๋ยวโดนจับ
น่ารักมากเลย
ออกสื่อ นี่กี่ส่วนแล้วห้องโถงที่จอดรถสวนนั่งเล่นแล้วก็ห้องดูหนัง
ต้องดูหนัง ที่ห้องปลาด้วยนะ
มีโซนนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะสัตว์น้ำ
ฮะ
สัตว์น้ำ Underwater World
แกนี่ฉันกำลังจะเข้าไปพารากอนเหรอ
นี่ Underwater World มาดูฮะ300 ล้านวันนี้ตะกี้ที่เราคาดฝันไว้นี่มีครบทุกอย่างนะเริ่มจากปลามังกรก่อน ตัวนี้เป็นแชมป์
ว้าย
อันนี้อะไรนะเขาเรียกนะปลากระเบน นี่ที่โฟจิ้มอยู่ปลากระเบน อันนี้ก็มังกร
อันนี้แพงปะแบบนี้แพงปะ
หลายแสนเหมือนกันตัวหนึ่งหลายแสนอันนี้มันเป็นแชมป์ด้วยไง อันนี้เป็นสีแดง มา อันนั้นที่เก็บอาหาร
อ๋อนึกว่ามีปลาแช่ <laughs> กลัวตายแช่เลย
ที่เก็บอาหารปลานกแก้วนี่ปลาหมอสีปลาหมอสีจะดุ นี่หมอสีเล่นกับมันมันจะดุ
เออแต่ตัวนี้สวยจริงๆเหอะ
นี่หมอสี นี่ปลาหมอสีนี่ อันนี้
ทำไมอ่ะทำไมต้องแยกกันด้วยคือมันกัดกันเองด้วยเหรอ
มันกัดกันมันดุ
อุ้ยตัวนี้สวยมากตัวนี้สวยมากเว้ย สีสวยมากเลย
พวกนี้มันจะดุ
ทำไมต้องดุขนาดนั้นคะ
แล้วก็อันนี้มันจะมาตามอาหารสมมุติเราจะทำเป็นให้อาหารนี่นะ นี่
เออดีอะแกแบนดีอะแบนไปแบนมา
ปลาแบน แล้วก็ อันนี้เป็นครอบครัว ปลากระเบนเพิ่งออกลูกด้วยนะนี่ดูมันนี่พอดีเลย
ตายแล้วตายแล้วมาดูหน่อย
มันหวัดดีพอดี เงียบ เออ โอ้ดูฮะสวยอ่ะ นะอ้าวไปอีกสักอีกโซนเนี่ย
พูดเลยว่าไม่แปลกใจว่าทำไมถึง300
นี่
ล้าน
เอาอีกโซนเดียว ขึ้นเน็ตแล้วกันนะ เอาโซนสุดท้ายแล้ว
ถามคำเดียว
นะเฮ้ย โซนนี้ห้องแต่งตัวเขา
อ๋อเหรอ
ห้องแต่งตัวเพราะว่า
เออไปเอาของเขามาแต่งเราดีกว่าเพราะเราคงไม่มีเงินไปแต่งอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ ยวตอนท้ายเราจะเฉลยใช่ไหมโปว่า
ว่าบ้านใครใช่ปะ
บ้านใครเดี๋ยวเราไปดูห้องแต่งตัวก่อน
เฮ้ยสมมติตอนเฉลยออกมาแล้วแบบสรุปเป็นบ้านฉันนะแกตกใจปะ
ตกใจ <laughs> บอกทำไมโปไม่ชวนไปเที่ยวบ้าน
เพราะกลัวคนรู้ว่ามีฐานะ
ขออนุญาตขึ้น
ขึ้นไปห้องเขาดีกว่าค่ะห้องแต่งตัว นี่แกขนาดรองเท้า
รองเท้านวด
เพื่อจะใส่ขึ้นบ้านนู่น ใส่ขึ้นมาดีกว่า
ชีวจิตนะ
คือไม่อยากไปแบบทำให้บ้านเขาเลยอุ๊
โอเคเจ็บเจ็บ
เจ็บเท้าเนี่ย
ไม่ มันต้องแบบ
โอ้
มันต้องเมื่อยมากๆอะโปถึงจะใส่มากใช่
มันเป็นไม้อ่ะ
อันนี้ห้องพักที่เมื่อกี้ชแวบกล้องมาให้ดูแล้ว
เห็นลายปลาคาร์ฟแล้ว
มา นี่เก้าอี้นวด นี่ตัวนี้ตัวท็อปนะ ที่ ซื้อให้แม่ตัวหนึ่งแต่อันเนี้ยโคตรพ่อโคตรแม่ท็อปเลย
กี่บาทพูดแค่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ 200,000 กว่าบาทคือเวลานวดอ่ะมันปิดออกมาแล้วมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกแสงที่จะทำให้ตาเราอ่ะพักผ่อนได้พอดี
แกฉันอยากพักผ่อน
<laughs> แต่กดไม่เป็นแล้วอ่ะตัวเนี้ย ไปเถอะ เนี่ยไอเนี้ยมันจะปิดได้พอดีไปดูห้องแต่งตัวเดี๋ยวห้องแต่งตัวโอ้โห
ตอนแรกนึกว่าเป็นกระจกนึกว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
อันนี้สระว่ายน้ำเปิดไฟได้ไหมนี่
สระว่ายน้ำ
เปิดได้ไหม
เดี๋ยวค่อยออกมานะฉันไปห้องแต่งตัวก่อน
โอเค ขออนุญาต
นี่ต้องใส่กุญแจ
โอ้โห
กรี๊ด
นี่คือเริ่
นึกว่า
มจากหมวกโปโลก่อนนะ
ห้องให้มาแบบ
โอ้นี่อันนี้ยังไม่ได้ใช้เหรอ
ดูห้องลองชุดเจ้าสาว
นี่คือซื้อเก็บเหรอเนี่ย น่าจะ
เก็บดิ
ตอนนี้ถึงแล้วแหละผมว่าถึง300 ล้านแล้ว นี่ฮะดูเสื้อก่อนนี่คือโอ้นี่น่าจะแบรนด์เนมหมดเลยนะ
แก
โอ้ my god
ถ้าเกิดเป็นฉันระดับเนี้ยฉันก็แบรนด์เนมโปะทั้งตัวเลย
โอ้นี่ดูหมวก
แบรนด์เนมเท่าไหร่ชอบสีเสื้อผ้าเขาเนาะเขียวส้มไปอีก
นี่ถ้าเกิดพอเห็นสีนี้ผมว่าบางคนเริ่มเดาออกแล้วนะนี่ดูหมวก แอร์เมสหมวกอะไรมีหมดเลย
อ๋อแกฉันอยากจะถามเขาว่าเขาเอาไปไหนเนาะใส่อะไรแบบเนี้ยเนาะอยากจะถามเหมือนกัน
ไอ้ อันนี้ยี่ห้ออะไรนะลูบแตงเหรอ
ระบุแตง
โอ้โหดูมีหมดเลยอะทุกรุ่นไหม
ตายละ
มีเบอร์ด้วย
แต่ชอบที่แปะว่าเลขอะไรเลขอะไรกับรองเท้า
ดูมีระเบียบนะ โอ้อ้าวนี่รองเท้าหมดเลยอะ
แก ยังไม่จบยังไม่หมดเท่านี้ โอ้ขนลุก
รองเท้าหมดเลยโอ้ my god
นี่ถ้าเกิดเบอร์เดียวกันฉันเอาไปแล้วนะเนี่ย
โอ้
แกต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่
เขาชอบใส่หมวกมากใช่ไหม
ใส่เป็น prop ไง
ทุกวัน
แล้วก็โอ้นี่ขออนุญาตนะไหนๆก็เข้ามาแล้ว ขอเปิดดูหน่อย
แกน่าเกลียดหรือเปล่าดึงออกมาเลย
มันเปิดยังไงอ่ะ อุ้ยเข็มขัด โอ้เข็มขัดเข็มขัด อันนี้แหละเป็นแบบ
นี่แกไปลื้อเจอโซ่แส้กุญแจมือแกจะโดนนะจ๊ะ นี่กูเปิดเอง
นี่แสดงว่า มีโอ้นี่หนังงูเนี่ยว้ายขนลุกกลัวกลัวงูไง
แสดงว่าเข็มขัดเขาหมดเลยไม่ลื้อไม่ลื้อ
เออแล้วก็นี่เอาไว้แต่งตัว
แกเขาใส่ไปไหนอะชุดเนี้ย
ฮะ ไม่รู้ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังจะได้แต่งหน้าออกรายการ
เออคือดีเนาะ
เออตรงนี้ดีเนอะ
ทุกอย่างดีหมดเลยอ่ะ
เออเออ
อ๋อห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
อันนี้อะไรข้างในอ๋อแว่น เฮ้ยนี่คือแว่นเว้ย แว่นกันแดด โอ้ my god
เชื่อว่าเยอะกว่าร้านที่เขาขายแว่นจริงๆซะอีกอ่ะ
โอ้โห น่าจะ500อันได้นะ
นี่คือเขาอยู่คนเดียวไหมอะคือจำเป็นต้องของเยอะขนาดนี้เหรอ
คน เอออยู่
มีแม่บ้านแม่บ้าน
มีแม่บ้านเขาบอกเขาอยู่กับแม่บ้าน
แกฉันอยากจะเข้าไปดู ฉันชอบ
<laughs> เสื้อใช่ไหม มีอะไรอีกอะอยากรู้ว่านี่โอ้นี่แว่นหมดเลยอะแว่นทั้งแถบเลยอะ
เสื้อเขา
อ๋อแล้วนี่
ไปไหน
ก็มีเสื้ออีกอะ
เสื้อผ้าเขาอีก
โอ้มีอีกอะนี่ บ้าไปแล้ว โอ้โห
บ้าจริงๆ
เออ ฮะ
ยี่เซน
อันนี้ชุดสงสัยยังไม่ได้ใส่ตัวนี้ สุดยอดนะ
ต้องใส่ไปดูหนังเรื่องอะไรดีอะแก
ไอ้นี่ Gladiator
โอเค
<laughs> โอ้ยสวยอ่ะ โอ้โหนี่ผมว่าในนี้เนี่ย คือตะกี้ผมว่าไอ้เรื่องมูลค่าบ้านเนี่ยมันคือแค่บ้านนั่นแหละ
โอเค
เนอะเพราะมูลค่าของนี่มันแบบ
นี่แค่แว่นเขาเนี่ย
แต่ละอันนะ
ก็ไม่รู้กี่บาทอะไรแล้วนะ
เออเห็นไหม มีแบรนด์ทุกอันนะครับขอบอกก่อน
พูดเลยว่าเขาไม่ได้ใส่นะจ๊ะ ราคายังอยู่เลยจ้ะ
ซื้อเก็บ จริงเหรอ
ซื้อเพราะว่าชอบแล้วก็ซื้อมาวางไว้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้าย
ห้องคือห้อง
ฟิตเนส
ห้องฟิตเนส
ใช่เพราะว่ายุคเราเนี่ยมันต้องดูแลสุขภาพใช่ไหม ดูโซนฟิตเนส
ไม่รู้จะพูดไงอ่ะสุดยอดอ่ะ
อืม
ชอบชอบจังเลยอ่ะ
เนาะ ดูนี่ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยอะ
ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ เนี่ยอยู่ในถุงเยอะแยะเลยไม่ใช้อะไรเลยอ่ะ
ยังไม่ได้แกะเลยอะเออ อ๋อนี่เปิดไฟแล้ว อันนี้
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ แต่ผมได้ข่าวมานะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ว่ายแล้วเขาให้ลูกๆเขาว่าย
เนี่ย คือหมานั่นเอง สุนัขเหรอ
<laughs> ใช่
เสียดายเนี่ยไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาไม่งั้นจะลงว่ายให้ดูว่าเออสระน้ำว่ายได้จริงๆห้องซาวน่าเหรอ
มี เขาเรียกอะไรนะ สตรีมมิ่ง สตรีมมิ่ง
แก
ฮะ สตรีมมิ่งนี่ เอาไว้ในห้อง stream ด้วยนะ เออ อันนี้สระว่ายน้ำเดี๋ยวพาไปดูลูกๆเขาด้วยมีประมาณ 10กว่าตัว
ไปเลย
ตัวหนึ่งประมาณ200,000กว่าบาท ไอเนี่ยเขาเรียกพันธุ์อะไรนะ อะไรอ่ะพันธุ์อะไรอ่ะ จำชื่อพันธุ์ไม่ได้
เขาเรียกอะไรนะ
ยอกเชียร์ยอกเชียร์
อ๋อยอ
ยอกเชียร์
ยอเจเทเรีย
เอาไปเดินเร็วเลยนี่ fast speed ตามแม่บ้านไป
พี่โป
ตามแม่บ้านไป แม่บ้านวิ่งไปนู่นแล้ว
ในบ้านในบ้านเอาก็ดาวเป็นคนเปิดตัวก็คือในบ้าน
ไปที่สุดท้ายแล้ว
รู้แล้วว่าใคร
เดี๋ยวหลังจากที่สุดท้ายแล้ว
หนูรู้
เราจะกลับไปแจกของกันนะตะกี้ทวนก็จะมีกระเป๋าอามานี่ มี
มี iPad
สีปลาคาร์ฟ
iPad มี G-Shock
แล้วก็มี G-Shock
แล้วก็มีตุ๊กตาอีกตัวนึง
อันนี้ไปดูฟิตเนสใช่ไหม
ใช่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรากลับไปเจอที่สตู
ชอบอ่ะไม่รู้
ถึงไหมพอเห็นแล้วคิดว่าถึงแล้วนะ
ใช่พอเห็นแล้วรู้สึกว่าแค่อีของห้องแต่งตัวเขาเนี่ย ก็เป็นแบบสิบสิบล้านแล้วไหม
แต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกกันว่าคือเคยได้มีโอกาสคุยกับเจ้าของบ้านหลังนี้
อืม
เขาบอกไว้ว่าเขาอยากจะทำบ้านหลังนี้ให้เป็นเหมือนบ้านหลังสุดท้ายที่เขาจะอยู่ไปจนตายจนแก่อะไรอย่างเงี้ย
จนแก่จนเฒ่า
ซึ่งมันก็คุ้มอ่ะ
ก็ทำดีๆทีเดียวใช้วัตถุดิบของดีๆทุกอย่างเข้าใจเลยอะ
อันนี้ดูด้วยตาเปล่านี่ฮวงจุ้ย
แน่นอนละมั้ง
ทำให้มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
อู้ไม่ได้แล้วบ้านใหม่ต้องทำละ
หน้าบ้าน
หมุนอย่างนี้เอาให้หมุนอย่างนี้ เลขที่บ้านไปขอเปลี่ยนเป็นเลขหก
นี่เสียงลูกๆเขาเรียกแล้ว
นี่ไงโอ้ยใหญ่มาก
ขอดูโล่งๆหน่อยเร็ว ฮัลโหล โอ้โหนี่ ฮัลโหล ชอบหมานะหรือเกลียดหมา
ชอบแต่ดังดังมาก
ชอบ อ่ะเราดูแต่พอ
นี่
กี่ตัวเนี่ยตอนนี้กี่ตัวแล้ว
ห้อง เสียงดังมาห้องสุนัข ดูกรงวางเรียงเหมือนแบบอยู่ร้านขายเลยอ่ะ
15 ตัว15ตัว ผมเคยเห็น
แกบอกปะครับนิดนึงได้ไหม
อันนี้บอกปลาคาร์ฟในนี้นี่รวมกันน่าจะ ผมว่า 3-4 ล้านอ่ะ
อุ้ย
ตัวเบ้อเร่อเลย นี่ก็แอบฮวงจุ้ยนิดๆนะเนี่ย
มีปลาคาร์ฟเพื่ออะไรบอกหน่อย
ประกวด
ไม่ใช่ฮวงจุ้ยคือช่วยอะไร
อ๋อฮวงจุ้ยคือฮวงจุ้ยของปลาคาร์ฟเนี่ยเอาจริงๆเลยนะที่เขาเลี้ยงกันน่ะในแง่ธุรกิจเนี่ยสมมุติว่า
เออ
หลังเนี้ยยกปลาคาร์ฟให้บ่อเชน
เออ
มันหมายถึงว่าเขายกเงินยกทองให้เรา แล้วเราก็ไปให้เขายกมาให้หลายๆเจ้า
อ๋อ อ๋อนี่เดี๋ยวจะสร้างบ้านบ้านใหม่จะสร้างเลยจริงๆแล้วก็จะให้เชนเอามาให้แล้วก็ให้เจ้าของบ้านอะไรเงี้ยเอามาให้ด้วย
ใช่ไหม เดี๋ยวยกให้ จัดไปเลยเพราะว่าคนเลี้ยงปลาคาร์ฟอ่ะพอมันแก่ขึ้นเนี่ยบางทีสีมันจะเปลี่ยน
เออ
แล้วบางทีเขาก็จะไม่ชอบแล้ว
อืมเขาก็จะให้เราใช่ปะ
อันนี้สุดท้าย แล้วอันนี้เป็น ฟิตเนส สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับไปแจกของอันนี้ก็
เนี่ย ช่วงเนี้ยก็ฟิตเนสอยู่ดี
มีโต๊ะปิงปองนะ โอเคเอามุมนี้พอ สวยงาม
จะบอกว่าเครื่องเล่นจะครบกว่าที่ฉันไปฟิตเนสที่ยิม
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจบตรงนี้ นะครับก็ สรุปนะ พอได้ไอเดียแล้วว่าถ้าสมมุติว่าเรามีเงิน 200-300 ล้านแล้วเราจะสร้างบ้านหลังสุดท้ายของชีวิตเนี่ย
ฉันจะเอาแบบนี้เลยทุกอย่างหมา15ตัวด้วย
<laughs> มันอยู่แบบนี้ได้เลยอ่ะใช่ไหมอยู่ได้ทั้งวันน่ะ
คือ พี่น้องพ่อใครก็ได้คือพร้อมรับแขกแล้วก็อยู่ได้แบบสบายจะเดินขึ้นเดินลงอะไรก็แล้วแต่เนาะ
โอเค
มันแค่สองชั้นโอเคอะ
เนาะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเรากลับจากบ้านหลังนี้ไปออฟฟิศที่สตูเนี่ยแค่2นาทีพอเดี๋ยวอีก2นาทีเรากลับมาเบรกหน้านะครับแจกเงินเหมือนเดิม5นาที
อ่ะ
1,000 แล้วก็นาฬิกา G-Shock
อืม
นะแล้วก็มี
iPad mini
iPad มีกระเป๋าอามานี่แล้วก็มีตุ๊กตาเลโลคุมะตัวใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าเจอกันกลับมาเล่นเกมกันกับผมกับโฟนะเจอกันช่วงหน้าโอดาม่าครับเดี๋ยวรีบขับกลับไปสตูก่อนเจอกันจ้ะ